สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องอิชย์โอบพาเที่ยว วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกาะเมืองของอยุธยาเหมือนเดิมนะครับ และสถานที่ที่เราจะไปนั่นก็คือ วัดสวนหลวงค้างคาว ซึ่งวัดนี้นะครับอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับ วัดสวนหลวงค้างคาวนะครับ เป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในบริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณของวัดสวนหลวงค้างคาว แต่เดิมอยู่ในเขตนิวาสถานของสมเด็จพระเพทราชา อยู่ระหว่างพ.ศ. 2231 ถึง 2246 ซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่ 28 แห่งกรุงศรีอยุธยา มีแนวคลองฉะไกรน้อยไหลผ่านหน้าวัด โดยอยู่ใกล้กับวัดสิงหาราม และวัดบรมพุทธาราม ปัจจุบันยังไม่พบหลักฐานว่าใครสร้างหรือสร้างเมื่อใด ในพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขามีข้อความกล่าวไว้ว่า ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสระ ในระหว่างปีพ.ศ. 2251 ถึง 2275 ซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่ 30 แห่งกรุงศรีอยุธยา นักเสด็จพระธรรมราชาวังกระดาน เจ้าเมืองกัมพูชา วิวาทกับนักแก้วฟ้าจอก จนถึงกับทำสงครามกัน นักแก้วฟ้าจอกได้ไปขอให้ทัพยวนมาช่วย นักเสด็จธรรมราชาสู้ไม่ได้ จึงได้หนีมาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ทรงโปรดพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค และได้ตั้งบ้านเรือนอยู่แถบใกล้วัดค้างคาว ซึ่งวัดนี้น่าจะเป็นวัดสวนหลวงค้างคาว เพราะในเขตเมืองเก่าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงได้ถูกเรียกชื่อรวมไว้เป็นวัดสวนหลวงค้างคาว โบราณสถานที่สำคัญภายในเขตของวัดนี้ ที่ยังคงเป็นรากฐานอยู่ มีอุโบสถขนาดใหญ่ และเจดีย์อีก 4 องค์ ซึ่งอยู่ด้านหลังอุโบสถ 3 องค์ และด้านหน้าอุโบสถอีก 1 องค์ อุโบสถหันหน้าไปทางทิศตะวันออก สร้างแบบก่ออิฐสอปูน ส่วนที่เหลือคือผนังอุโบสถด้านหลัง ซึ่งก่อเป็นผนังทึบ และส่วนมุขด้านหน้าอีกเล็กน้อย แต่มีแนวฐานอุโบสถทำให้เห็นว่าอุโบสถหลังนี้มีขนาดกว้างด้านละ 21.80 เมตร ยาวด้านละ 65.80 เมตร มีเสาแปดเหลี่ยมรองรับหลังคาอยู่ด้านในสองแถว และมีเสาเหลี่ยมรองรับมุขหลังคาด้านหลังสองต้น รวม 20 ต้น มีทางเข้าทางด้านหน้าสองประตู มีแนวเสารองรับหลังคาระเบียงอุโบสถอยู่สองข้าง เจดีย์เป็นแบบทรงแปดเหลี่ยม เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ